แต้มแรกโอ้โห เพิ่งจะมากดตอนนี้ แต้มแรก แต้มแรก เปียกเลยกู มันเช้าขนาดที่ทำให้ผมนึกถึงเพลงหนึ่งเลยนะฮะ อรุณเบิกฟ้านะครับชะโดโบยบินนะครับออกหากินล่าเริงแจ่มใสนะครับน้าตุ้มรีบมารีบมาเร็วไวนะฮะนวดชะโดด้วยก้านคอรับวันใหม่นะครับยิ้มให้แก่กันนะครับผมตอนนี้สำหรับผู้โดยสารเที่ยวนี้นะครับก็เริ่มจะเต็มลำเรือแล้วนะฮะแต่ว่ายังพอมีที่ให้ได้อีกประมาณสัก 2-3 ที่นะฮะ ก็รบกวนผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในนี้นะครับรบกวนอย่ากัดกันนะฮะแล้วก็อย่ากัดผมด้วยนะครับสายพอได้วัดนะได้วัดได้งัดหน่อยนะครับกัดนี่นะครับก้านคอ บรรยากาศเช้านี้ที่ โคตรจะสดใสนะฮะ ไปเดี๋ยวไปอยู่ในน้ำกันก่อนค่อยว่ากัน เรียบร้อย ก่อนอื่นเลยนะครับสวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมครับตุ้ม TSF นะครับนะเช้านี้บรรยากาศโคตรดีนะฮะวันนี้ทำเวลาดีมากนะครับตอนนี้ 5:40 นะฮะปกตินะครับเวลาเอาเรือมาลงนะฮะไม่เคยได้เวลาดีแบบนี้วันนี้เป็นวันแรกนะครับโอ้โหรู้สึกดีใจมันเช้าขนาดที่ทำให้ผมนึกถึงเพลงหนึ่งเลยนะฮะอรุณเบิกฟ้านะครับชะโดโบยบินนะครับออกหากินล่าเริงแจ่มใสนะครับน้าตุ้มรีบมารีบมาเร็วไวนะฮะนวดชะโดด้วยก้านคอรับวันใหม่นะครับยิ้มให้แก่กันนะครับผมถ้าใครเคยได้ยินเพลงนี้นะครับบอกเลยนะครับดักแก่นะฮะรู้อายุไขเลยนะว่าคุณรุ่นไหนนะครับก็วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่บ่อทรายนะครับที่สุพรรณบุรีนะครับเมื่อวานตอนเย็นนะครับผมก็บึ่งมาจากกรุงเทพเลยนะครับแล้วก็เอาเรือมาลงแล้วก็จอดทิ้งไว้นะครับแล้วก็พอเช้านี้รีบมาเลยนะครับเพราะว่าตั้งใจจะมาโซโล่นะฮะชะโด รีบตั้งใจรีบมาจะมาโซโล่ชะโดนะฮะบรรยากาศเช้านี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ว่ามีลมอ่อนๆนิดนึงนะครับ ซึ่งไม่ค่อยดีกับการ นวดผิวน้ำสักเท่าไหร่นะฮะลมมันจะริ้วๆๆอ่อนเนี่ยครับเวลาชะโดจิบก็จะดูยากนิดนึงแต่ก็พอดูได้เพราะว่าอันนี้ยังถือว่าไม่แรงมากนะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าตามป่ากกก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าชะโดนะครับมันชอบนอนตามป่ากกนะครับก่อนที่มันจะออกมาหากินนะฮะเราก็ไป เริ่มจากไม้ไหนดีวะแม่งเยอะเกินเอานู่นก่อนแล้วกันไป ลุย ตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะฮะก็ถามว่าปลาจิบมีไหมก็เท่าที่เห็นมีบางๆนะครับโซนนี้นะฮะมันน่าจะจิบดีก็น่าจะสายกว่านี้แหละครับ อันนี้ก็เป็นเวลา 6:15 น.นะฮะ โอ้นั่นไงเจอแล้วครับ1หน่วยนะฮะ ตอนนี้ผมก็พยายามดูปลาจิบอยู่นะครับ อยากดูตำแหน่งที่มันขึ้นบ่อยๆนะฮะจะได้ไปเฝ้าได้นะครับ แหมจิบเลยข้างหน้าเลยนะฮะ นี่ไง มาแล้วครับ แต้มแรกโอ้โห เพิ่งจะมากดตอนนี้ แต้มแรก แต้มแรก เปียกเลยกู
เรียบร้อยครับผมมาละแต้มแรก
เวลา prime time เช้าๆนี่แหละฮะสุดยอดที่สุดแล้วฮะ กัดง่ายๆมันก็ต้องอย่างนี้แหละมาเช้าๆอย่างนี้แหละนะฮะ ไอ้ป๊อกนะไซส์ประมาณสักโล6โล7ได้อยู่ แต่ทรงนี้ยาวบืดเลยนะครับ กัดก้านคอนะครับเต็มปากนะครับตอนแรกกัดนี้สงสัยน่าจะได้ขาไปนะครับแล้วก็ไม่อยู่นะแต่ว่าด้วยความดุของมันนะก็ซ้ำนะครับซ้ำก็อยู่เลยนะฮะ ยิ้มรับอรุณวันใหม่ไปเลยนะครับกับชะโดป๊อกนะครับแล้วก็คันเบ็ดที่ผมนำทดสอบก็เป็นคันรุ่นใหม่นะฮะอีกไม่นานคงได้เจอกันนะฮะ โอ้ย ใหญ่ด้วยใหญ่ใหญ่ โอ้โหได้แต่ดันตามนะไม่กระซวกไส้นะฮะ น่าจะเห็นเรือเพราะน้ำข้างๆใสมากนะครับ ระแวงไปเลย แหม เมื่อกี้โดนน่าจะมีไซส์ เลยแหละไซส์อะไรไม่รู้แต่มีไซส์แน่นอน แหมเหลี่ยมนี้น่าสนใจนะฮะทางเข้านี่แบบเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนี้เลยนะครับช่องนั้นอะผมว่ายังไงก็ได้ลุ้นแล้ววะ นี่ไง โอ้โห แหม เสียดาย เดินไปอ้อมไม่นี่ก่อนนะครับไอ้ต้นหญ้าในน้ำนะฮะ พลาดเลย อืม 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 อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาอยู่มุมนี้นี่เองนะครับ สายสวยสายสวย หมดยัง น่าจะหมดนะหุ้ยตัวนี้น่าจะประมาณ เกือบ3แล้วมั้งเนี่ย อชา ตัวนี้ก็พอมีไซส์นะครับกัดก้านคอนะครับเบ็ด 6O นะครับวัดทะลุเลยนะฮะอยู่เลย นอนอยู่ตามชายกกนะครับแล้วก็ส่งเหยื่อไปครับแล้วก็ กรอกลับมาครับวิ่งมากระซวกไส้ซะ ไซส์พอได้วัดนะได้วัดได้งัดหน่อยนะครับกัดนี่นะครับก้านคอเช้าๆนี่หมายบ่อทรายนะครับก็หลักๆเน้นตรงนี้อย่างเดียวแล้วครับตามกกนะครับเพราะปลามันก็นอนตามชายกกนะฮะพอได้สายเดี๋ยวมันก็จะออกไปหากินไปจิบข้างนอกนะครับจิบที่น้ำลึกขึ้นนะฮะด้วยความที่เช้านี้มันมีลมอ่ะเราไม่สามารถเฝ้าตีจิบได้เลยนะฮะก็เลยต้องมาเน้นตีลูดตามป่าอย่างนี้ไปก่อนนะฮะก็ยังมีตัวนอนอยู่นะคือแต่ถ้าสายกว่านี้น่าจะไม่ค่อยมีแล้วแหละ ตอนนี้ยังพอมีเพราะมันยังเช้าอยู่พอได้มันนะครับได้เยอะหน่อยเดี๋ยวเราจะหาแต้มต่อไปนะครับ แบบนี้ก็น่ามีนะฮะเป็น หุบที่ดูน้ำค่อนข้างลึกนะครับ ถ้ามีนี่น่าจะไซส์ใหญ่นะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าลมมันค่อนข้างจะแรงนิดนึงแต่ไม่ถึงกับเป็นคลื่นแรงมากแต่แรงเร็วๆอย่างนี้นี่บอกเลยฮะตีจิบนี่ เลิกคิดไปได้เลย <laughs> ไม่รู้จะดูยังไงเลยฮะ โอ้นี่ป๊อกครับ ป๊อกโลป๊อกโลแต่นี้ไซส์ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ ไซส์โลไซส์โลนะฮะ มาอีกหนึ่งแต้มครับก้านคอนะครับไซส์นี้ยังไม่ได้ขนาดนะครับปล่อยไปก่อนเดี๋ยวไว้โตแล้วค่อยมางัดอีกรอบหนึ่ง ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกมาอีกแล้ว โอ้มาอีกแล้วครับไอ้ป๊อก มาอีกแล้วครับผม เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กัดอันนี้เบ็ด6 โอนะครับวัดอยู่เลยครับทีเดียวเลยนะครับ ปลาจิบนี่ไม่ได้ลุ้นมาลุ้นปลาป่าอย่างเดียวเลยนะถ้าเน้นตีจิบเนี่ยผมว่าได้ลุ้นใหญ่นะฮะแต่ว่า ปลาป่านี่ก็ลุ้นไอ้ป๊อกไปแล้วกันนะฮะ แต่ลมแบบนี้ก็ดีกว่าเหงาแล้วกันตอนนี้สำหรับผู้โดยสารเที่ยวนี้นะครับก็เริ่มจะเต็มลำเรือแล้วนะฮะแต่ว่ายังพอมีที่ให้ได้อีกประมาณสัก 2-3 ที่นะฮะ ก็รบกวนผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในนี้นะครับรบกวนอย่ากัดกันนะฮะแล้วก็อย่ากัดผมด้วยนะครับ ไปเราจะไปหาแต้มต่อไป ไอ้ป๊อกอีกแล้วไอ้ป๊อกอีกแล้ว ไอ้ป๊อกอีกแล้วไอ้ป๊อกอีกแล้ว โอ้ ไซส์โลกว่านะครับ โลกว่าโลกว่า อันนี้ไซส์เล็กไปเดี๋ยวเราไม่ พาขึ้นเที่ยวบินรอบนี้นะฮะไซส์เล็กไป โอเค อันนี้เราไม่พาไปด้วยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเล็กไปนิดนึง เดี๋ยวเราพักร้อนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับข้างนอกนี่แดดอย่างร้อนเลย เพิ่งจะเที่ยงครึ่งนะครับ ยังชั่ว เดี๋ยวผมน่าจะพักร้อนตรงนี้ยาวๆสัก2 ชั่วโมงแล้วกันนะเพราะว่าออกไปตรงนี้ลมก็มีนะครับ แถมยังร้อนอีกนะครับเดี๋ยวน่าจะได้ลุ้นสักช่วงเย็นๆหน่อยนะให้ลมนิ่งๆลมเบาๆหน่อยนะครับแล้วก็อากาศเย็นอย่างนี้หน่อยผมคิดว่าปลามันน่าจะลอยแหละมันน่าจะขึ้นตามริมตลิ่งนะฮะตอนนี้เดี๋ยวผมพักทานข้าวนะครับแล้วก็ซัดอะไรเย็นๆรอไปก่อนแล้วกัน โอ้ย โคตรร้อน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2นะฮะก็ผมนี่นั่งพักยาวๆมาเลยนะครับเกือบ2 ชั่วโมงนะฮะลมก็แผ่วๆนิดนึงแต่ความร้อนยังคงเดิมอยู่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ลองวนสักรอบหนึ่งก่อน ก่อนจะถึงเวลา prime time นะอาจจะได้แต้มเพิ่มจากจังหวะนี้นะครับ โอ้โหแหมสะบัดหลุดไปก่อนนะครับแหมดันไปห้อยกับกิ่งหญ้านะครับ วัดไม่แน่นเลยนะครับ เป็นที่น่าเสียดายนะฮะ ไอ้ป๊อกแน่เลย ไอ้ป๊อกนะฮะ เรียบร้อยขึ้นมาอีกแต้มนะฮะ กัดก้านคอนะครับเบ็ด 6O นะครับเต็มปากเลยนะฮะ สายนี้เรียกได้ว่าวัยเด็กเลยนะฮะ แต่ก็ยังมาต้อนรับนะครับ ป๊อกกัดทีนี้ เหยื่อไม่ค่อย เหลือชิ้นดีสักเท่าไหร่นะฮะ โอ เคเรียบร้อย แน่นตึบนะฮะ โอ้วันนี้เราก็ตึบเหมือนกันนะฮะอัดชะโดไปหลายตัวอยู่แต่ว่าไม่ค่อยเจอแบบอภิมหาอลังการชะโดนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยผมก็ไม่แห้วนะครับอีก1 วันนะฮะแต่ว่าแห้วมาก่อนหน้านี้แล้ว2 สัปดาห์รวดโอ้โหมาสัปดาห์นี้เพิ่งจะรอดแห้วก็เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางกลับกทมนะฮะตอนนี้อยู่สุพรรณก็นั่นแหละประมาณ2 ชั่วโมงถึงบ้านก็เจอกันคลิปหน้านะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม